สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้เป็นการอ่านดวงการงานการเงินและเรื่องทั่วไปนะคะสำหรับชาวลัคนาธนูหรือราศีธนูค่ะ ช่องของพี่นารานะคะ ยึดวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 21 ธันวาคมค่ะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีธนูก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าช่องของพี่นาราจะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะสำหรับใครที่ไม่ทราบลัคนาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ในการหาลัคนาจะเป็นการที่ต้องทราบวันเกิดที่แน่เวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ ถึงจะทราบเนาะเวลาดูดวงเนี่ยให้ยึดลัคนาเป็นหลักจะดูแม่นกว่านะคะที่รัก ทีนี้เนี่ยการอ่านดวงเนาะพี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นการอ่านโดยภาพรวมนะ อย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับพี่นารานะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของดวงดาวก่อนเหตุการณ์สำคัญในเดือนธันวาคมจะมีอะไรบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดไพ่อีกทีเนาะ ในตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะที่รักดาวอาทิตย์นะคะจะสถิตอยู่ในลัคนาของคุณหรืออยู่ในราศีธนูนะคะที่0 องศา นั่นหมายความว่าช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยได้เริ่มนำความรู้และประสบการณ์นะคะที่คุณเก็บเกี่ยวมาเนี่ยนำเสนอต่อ บุคคลเขาเรียกอะไรสู่สาธารณะก็จะโดดเด่นมากนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณพูดจาอะไรเนี่ยก็ดูน่าเชื่อถือไปหมดนะคะสำหรับใครที่รอข่าวในเรื่องการสัมภาษณ์งาน หรือรอคอยคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณไป present หรือไปนำเสนอไว้แล้วเนี่ยคุณจะได้ข่าวนะคะ หรือคุณมีโอกาสมากๆที่จะประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ที่การที่ คุณจะต้องไปนำเสนอหรือพูดอะไรสักอย่างเนี่ยคุณจะเป็นที่โดดเด่นมากนะเพราะเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์มาอยู่ในตัวตนของคุณนะคะ คุณจะมีออร่านะคะ ดูแบบเฉิดฉายมากนะช่วงนั้นนะคะ ถ้าใครที่นะคะติดต่อเจรจาเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ ซึ่งเป็นการติดต่อค้าขายนะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ทำมุมที่ดีนะคะทำมุมเซ็กไทมายังดาว พลูโตแล้วก็ดาว เสาร์เนาะเนี่ยบางทีเนี่ยที่ผ่านมาคุณอาจจะเหนื่อยมากๆนะคะรอคอยคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งดิวธุรกิจอะไรโหยากมากกว่าจะได้มาเนี่ยไม่ได้สักทีนะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะประสบความสำเร็จและได้คำตอบนะ เพราะเนื่องจากว่าเนี่ยมันทำมุมมา มันทำมุมที่ดีมานั่นหมายความว่ากว่าที่คุณจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องผ่านการพยายามมากเป็นพิเศษนะ คุณมีโอกาสที่จะได้แน่ๆเนี่ยมันเป็นมุมที่ดีนะคะที่รักสำหรับในใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ สิ่งที่พี่อยากจะเตือนอยากจะแนะนำก็คือบางทีเนี่ยช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำเอกสารนิดนึงเนาะหรือการพูดการสื่อสารเนี่ยมันอาจจะเกิดการที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดหรือเอกสารผิดพลาดได้นะเพราะเนี่ยเนื่องจากดาวพุธอะค่ะมันทำมุมเล็งดาวยูเรนัสที่เดินถอยหลังอยู่ในเรือนที่ 6 ของคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดนะคิดแล้วคิดอีกก่อนพูดนะคะ เอกสารดูแล้วดูแล้วดูอีกก่อนพิมพ์นะคะ มีโอกาสที่จะผิดพลาดนะให้ระมัดระวังนิดนึงสำหรับในเรื่องของการเงินนะพี่ต้องบอกก่อนนะว่าช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ คุณควรจะเก็บหอมรอมริบมากเป็นพิเศษนะเพราะเนื่องจากว่าเนี่ยดาวยูเรนัสนะคะมันทำมุมเล็งไปยังดาวศุกร์และอยู่ในเรือนที่12เนาะนั่นหมายความว่าใคร ถ้าคุณให้ใครยืมเงินช่วงนี้มีโอกาสยากมากๆนะที่คุณจะได้คืนนะคะที่รักต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเงินทีนี้เนี่ยสำหรับบางคนนะ บางคนน่ะพี่ว่าบางทีบุตรบริวารหรือคนในครอบครัวเนี่ย จะนำมาซึ่งความหงุดหงิดใจและความไม่สบายใจให้คุณอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่าดาวอังคารที่อยู่ในเรือนที่5เนี่ยมันทำมุมฉากมายังดาวพฤหัสและดาวพลูโตค่ะที่อยู่ในเรือนที่3บางทีพี่น้องบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ยก็จะนำพาซึ่ง เขาเรียกอะไรการที่เราจะต้องไปเสียเงินอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเลยทำให้เราหงุดหงิดใจเนาะแล้วบางคนเนี่ยกับคู่ก็เป็นนะกับคนในครอบครัวเนี่ยสร้างความแบบหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็อยากจะให้ใจเย็นๆนิดนึงเนาะ แต่ว่ายังไงเนี่ยในเรื่องของอารมณ์บางทีคุณจะออกแนวอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนไม่ค่อยพูดนะ โมโหหงุดหงิดแต่ก็ไม่ได้ระเบิดตู้มไปใส่คนในบ้านสักเท่าไหร่คุณจะออกแนวเก็บกดบางทีเนี่ยหาคนคุยบ้างก็ดีนะคุณจะเก็บกดมากแล้วคุณจะเครียดมากนะพี่อยากจะให้ระบายกับใครสักคนหนึ่งที่รู้ใจคุณนะที่รักหาทางระบายนิดนึงแต่อย่าไประบายกับคนในครอบครัวนะคะพี่เข้าใจว่ามันเป็นดาวฉากเนาะเนี่ยนะเข้าใจมากๆเลยนะคะที่รักทีนี้เหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในช่วงพฤศจิกาธันวานะพี่ต้องบอกก่อนเหตุการณ์แรกนั่นก็คือ ฟูลมูนนะคะเป็นฟูลมูนสุดท้ายแล้วของปีนะคะจะเกิดวันที่30พฤศจิกายนอยู่ในราศีเมถุนที่8องศาซึ่งราศีเมถุนเนี่ยมันอยู่ในเรือนที่7เนาะ1 2 3 4 5 6 7ใช่เรือนที่7สำหรับใครที่เจรจาติดต่ออะไรมานานมากแล้วมันคลาคาซังจบไม่ลงสักทีนะคะมีโอกาสมากนะคะที่คุณจะได้ข่าวและมันเป็นการที่ตกลงและเคลียร์กันได้เป็นการจบแบบ completion เลยนะคะโดยเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะได้ข่าวแล้วก็เป็นการจบแบบสมบูรณ์แบบนะคะเคลียร์ปัญหากันได้สักทีนะคะมาเดินทางมาถึงจุดจบแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยในวันที่14ธันวาคมนะคะจะเกิดเหตุการณ์สำคัญอีกนะคะนั่นก็คือ New Moon ปรากฏการณ์จันทร์กุมอาทิตย์หรือ Solar Eclipse ค่ะจะเกิดในราศีธนูเลยนะเนี่ยราศีธนูที่ประมาณ23องศานะ23องศาก็ต้องไปดูนะว่า ในลัคนาเกิดคุณอยู่ที่องศาที่เท่าไหร่นะคะก็นับไป19ถึง23เนาะคนที่มี องศา 19ถึง23เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเช่นเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้เริ่มต้นทำธุรกิจอะไรมันเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาที่มันจบมาในรอบ30พฤศจิกาค่ะคุณจะได้เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ก็มาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วกันว่าคุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือยังนะคะที่รักทีนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่17ธันวาคมค่ะ ดาวที่จะย้ายดาวใหญ่ๆที่จะย้ายไปก่อนก็คือดาวเสาร์นะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะที่รักดาวเสาร์ตรงนี้นะจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนั่นหมายความว่ามันซึ่งมันอยู่ในเรือนที่3ของคุณสำหรับบางคนนะก็มีโอกาสเหมือนกันที่ ใครที่รอคอยคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ในเรื่องของเช่นการทำมาค้าขายใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการต่างประเทศหรือ เป็นต่างประเทศแถวๆแบบ เอเชียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวเหมือนกันนะหรือใครที่วางแผนธุรกิจที่จะนำเข้าหรือ import อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะเพราะเนื่องจากว่ามันเหมือนกับการที่คุณจะได้เริ่มต้นจากที่มันติดติดขัดขัดมานานเนี่ยมันจะได้เริ่มต้นสักทีนะคะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวดาวพฤหัสมันจะย้ายตามมาในวันที่19ที่19เนาะนั่นหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศที่เป็นการต่างประเทศระยะใกล้ๆหรือการศึกษาต่อคอร์สระยะสั้นๆหรือใครที่รอคอยคำตอบที่จะไปศึกษาต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือสิ่งตีพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นและทำมันอย่างจริงจังนะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นดาวที่มันไม่ได้มาแบบฟลุกๆอะค่ะมันต้องเกิดจากการที่คุณพยายามทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะสำหรับใครที่เนี่ยที่พี่บอกนะรอคอยคำตอบจากทางไกลก็มีโอกาสได้คำตอบเหมือนกันนะคะที่รัก ทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันที่ 20 ธันวานะคะดาวพุธตรงนี้นะมันจะย้ายมาเข้ามาราศีธนูนั่นหมายความว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะได้แบบ พูดติดต่อเจรจาเกี่ยวกับทางไกลนะคะหรือการได้ไปศึกษาต่อในระดับสูงหรือการที่วางแผนที่จะพัฒนาตัวเองนะคะเพิ่ม skill ให้ตัวเองหรือใครที่รอข่าวจากทางไกลหรือการเดินทางเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะได้ข่าวนะคะรอคอยวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวเหมือนกันนะคะที่รัก อันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงดาวประจำเดือนธันวาคมนะคะสำหรับลัคนาธนูราศีธนูเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของไพ่กันนะว่าไพ่จะออกมาเป็นยังไงนะคะที่รัก มาเรามาดูไพ่กัน พี่สับไพ่ไว้บ้างแล้วแหละแต่ว่า ขอสับเพิ่ม สำหรับบางคนเนาะดาวเนปจูนของคุณเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนที่ 1 2 3 4นะกับครอบครัวเนี่ยคุณว่าพี่ว่าที่ผ่านมาหลายๆคนน่าจะได้กลับมาเคลียร์ปัญหาอะไรกันอยู่กับครอบครัวมากขึ้นมั่งก็ได้นะที่รัก บางทีเนี่ยบางคนก็เจอปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเนาะ แต่เดี๋ยววันที่ 28 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะจากคนที่เห็นโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นเนี่ย แล้วเดี๋ยวดาวเนปจูนมันจะเดินหน้าเนี่ย พี่มองว่าให้ใช้จังหวะเวลาที่ช่วงที่มันถอยหลังก่อนหน้านี้ที่คุณเป็นคนที่เข้มแข็งและสตรองขึ้นเนี่ย นะคะนำมาใช้ในช่วงที่ดาวเนปจูนมันเดินหน้านิดนึงเนาะ ดาวเนปจูนมันเป็นดาวแห่งความเพ้อฝันดาวจินตนาการนะบางทีเนี่ยเวลามันเดินหน้าเนี่ยมันจะทำให้คุณฟุ้งมากๆนะ แต่ว่าช่วงเดินถอยหลังเนี่ยคุณได้เห็นความจริงหลายๆอย่างในชีวิตนั่นแหละนะคะค้นพบสัจธรรมของชีวิตเราด้วยนะบางคน ว่าบางคนจะเป็นยังไงต่อไปมาเรามาดูไพ่กัน ไพ่ใบแรก The Emperor 2 ดาบ Five of Cups Judgment Five of Pentacles Ten of Cups Temperance Ace of Pentacles King of Pentacles และจบเป็น The Tower พี่ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่พี่อ่านดวงดาวไปนะมันมีบางสิ่งบางอย่างน่าจะมาเดินทางมาถึงจุดจบและเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะคะมีไพ่ The Tower ขึ้นมาเป็นไพ่จบนั่นหมายความว่าแน่นอนมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันคาราคาซังมานานมันมีโอกาสที่จะจบได้นะสำหรับชาวราศีธนูนะคะแต่มันมีไพ่เริ่มต้นใหม่มาด้วยเนี่ยเป็นไพ่ Temperance นะคะหมายความว่าสำหรับใครที่รอคอยคำตอบอะไรมานานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจบแล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณเนี่ยพี่ชัดเจนมากนะว่า ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในบางคนนะทำงานเนี่ยเป็นทำงานที่ เขาเรียกว่ามีความกดดันสูงเหมือนกันนะที่ผ่านมานะในเรื่องของการงานเนี่ยมันน่าจะมาจากตำแหน่งของคุณหรือหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบเนี่ยมันกดดันคุณอยู่นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณทำงานหนักแล้วก็ มันเหมือนกับไม่คุ้มเหนื่อยอ่ะคุณมีความรู้สึกว่าทำงานหนักแต่ว่าทำไม คุณไม่ได้สิ่งที่คุณควรจะได้นะเนี่ยเป็นไพ่ Five of Cups นะเป็นไพ่แห่งความรู้สึกเสียดายเสียใจ นึกถึงเรื่องเก่าๆนะบางคนอาจจะแบบตัดสินใจผิดพลาดมาก่อนหน้านี้นะแล้วก็อยู่ในอารมณ์คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะ เสียดายบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ได้เริ่มต้นอะไรมาบ้างแล้วแหละแต่ทีนี้มันอยู่ในช่วง ที่คุณพยายามอย่างหนักที่จะเริ่มต้นใหม่อ่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่า มันใช่ไหมรู้สึกลังเลว่าเอ๊ะที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกหรือเปล่าแล้วตัดสินใจถูกไหมที่ทำอยู่เนี่ยแต่พี่มองว่าไม่เป็นไรนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวคุณเองก็ยังมีคนที่เป็นลักษณะ King of Pentacles เนี่ยคอยให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลืออยู่ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณอย่างที่พี่บอกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เห็นจากไพ่เนี่ยพี่ว่าการเงินก็น่าจะมีปัญหาอยู่นะช่วงนี้เนื่องจากว่าดาวอังคารเนาะมันไปอยู่ในเรือนที่5นะหมายความว่าบุตรบริวารก็จะนำมาซึ่งความ เดือดร้อนหรือเรื่องเสียเงินให้คุณเหมือนกันนะ น่าจะเป็นปัญหาแบบนั้นด้วยนะคะหรือคนในครอบครัวค่ะแน่นอนเลยนำมาซึ่งการที่คุณจะต้องไปเสียเงินจุกจิกเล็กๆน้อยๆมันทำให้คุณรู้สึกแบบลำบากใจนะบางทีมันก็อยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดเหมือนกันนะสถานการณ์ของตัวคุณพี่ดูจากหน้าไพ่นะ บางคนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ตอนนี้คุณตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะบางคนอาจจะต้องปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือว่าคุณอาจจะต้องอยู่ที่เดิมเนี่ยคุณตัดสินใจเลือกไม่ได้เลยนะ มันมีเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจอยู่หรือรอคอยคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพี่มองว่าในเร็วๆนี้มันจะมีข่าวนะเพราะว่ามีไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะคุณจะได้ข่าวแน่นอนอย่างที่พี่บอกช่วงวันที่14ธันวาคมอะค่ะมันจะเกิดเหตุการณ์ที่พี่บอกก็คือ Solar Eclipse เนาะคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ30เนี่ยมาแน่นอนนะคะจริงๆแล้ว เหตุการณ์ full moon เนี่ยมันจะเกิดก่อน1เดือนนะนั่นหมายความว่าช่วงนี้หรือที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้ข่าวอะไรบางอย่างแล้วแหละเป็นจุดจบของอะไรบางอย่างแล้วแหละแล้วคุณก็กำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย จากนี้ไปถึง3เดือนแน่นอนพี่เห็นได้ชัดพี่เห็นชัดมากเลยนะว่ามันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะและได้เริ่มต้นใหม่บางคนอาจจะได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายถิ่นฐานก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เนี่ย ในเรื่องของครอบครัวพี่มองว่าบางทีคุณอยู่ในอารมณ์คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะคุณยังมีครอบครัวที่ยังรักและคอยให้การสนับสนุนคุณอยู่เนี่ยเป็นไพ่ Ten of Cups นะคะ อันนี้คือสถานการณ์ที่ผ่านมาของคุณนะคะ ทีนี้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางไม่ได้แล้วคุณเสียใจอยู่พี่อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรปล่อยวางไปนะมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะที่รักคุณได้เริ่มต้นใหม่แน่ๆนะคะใครที่ดีลกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะมีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะได้ข่าวนะใครที่รอคอยวีซ่าอะไรก็แล้วแต่หรือรอคอยคำตอบสัมภาษณ์เนี่ยคุณน่าจะได้ข่าวเร็วๆนี้แหละอาจจะต้องวางแผนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้นะบางคนอาจจะต้องโยกย้ายถิ่นฐานก็เป็นไปได้นะคะที่รัก อันนี้น่าจะครบแล้วเนาะ สำหรับในเรื่องของเอกสารนะที่พี่บอกเนี่ยระวังนิดนึงนะการเจรจาติดต่อสื่อสารเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่พูดไปแล้วทำให้คนเข้าใจผิดนะคะอาจจะทำให้เกิดศัตรูลับก็ได้นะคะนำมาซึ่งความเดือดร้อนและเสียหายมายังตัวคุณนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะการเงินก็อย่าให้ใครยืมเงินนะคะช่วงนี้มีโอกาสมากๆที่จะไม่ได้คืนนะตัวคุณอาจจะอึดอัดเองนะเนี่ยมันมีไพ่ Five of Pentacles อยู่แต่ให้คนยืมไปคุณเดือดร้อนแน่ๆนะคะที่รักเพราะฉะนั้นเก็บไพ่เอ้ยเขาเรียกอะไรเก็บเงินของตัวเองไว้จะดีกว่านะคะที่รักอันนี้เป็นภาพรวมของไพ่เนาะเอ้ยไม่เห็นโอเค ขอโทษ <laughs> พี่ลืมดูกล้องโอเคเห็นไพ่เนาะเนี่ยไพ่จบเป็นไพ่ Tower นะ Tower ไม่ใช่ไม่ดีนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลันกระทันหันแล้วคุณไม่ทันตั้งตัวไม่เป็นไรเพราะคุณได้เริ่มต้นใหม่แน่นอนเป็นไพ่ Temperance นะคะมีโอกาสเหมือนกันนะที่จะได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือมีบางสิ่งบางอย่างได้เริ่มต้นใหม่ไพ่ Judgment มาแล้วนะคะไพ่แห่งความสุขสมหวังก็มีมานะเป็น Ten of Cups นะยังไงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคู่รักหรือคนในครอบครัวก็ยังให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีอยู่เป็น King of Pentacles นะเนี่ยดีอยู่นะคะคุณได้เริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างแล้วได้โอกาสเริ่มต้นใหม่แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างคุณต้องปล่อยวางไปด้วยเนาะที่รัก อันนี้เป็นภาพรวมของไพ่นะคะเดี๋ยวพี่ถาม Archangel นิดนึงนะคะ Archangel อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะเอา เรื่องการงานก่อนแล้วกันสำหรับใครที่รอสัมภาษณ์งานมีโอกาสที่คุณจะได้คำตอบเร็วๆนี้นะคะที่รัก แต่มีโอกาสได้งานสูงเหมือนกันนะสำหรับชาวลัคนาธนูราศีธนูนะคะแต่ว่ามันอาจจะต้องไปเริ่มต้นใหม่นิดนึงอะเนาะอย่างที่พี่บอกมันต้องเกิดจากการที่คุณต้องพยายามก่อนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะพี่ขอ Archangel สำหรับการงานก่อน การงานคุณได้ไพ่ The Moon นะคะ The opportunity to improve your plan. Listen to your intuitions for its accurate guidance. Face your fear and grow stronger. บางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นที่อารมณ์ของคุณคิดเยอะคิดมากไปเองก็ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาแล้วไหม opportunity เนี่ยเห็นไหมเป็นไพ่แห่งโอกาส คุณอย่าไปกลัว บางทีคุณอยู่ในสถานการณ์ลังเลว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะทำได้ไหมฉันจะทำได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะคะที่รักนะไม่ต้องกลัวเขาบอกว่าเผชิญหน้ากับความกลัวได้ ไปได้เลยนะคะ มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งและเข้มแข็งขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะ ต่อไปการเงินค่ะ การเงินคุณได้ไพ่ Seven of April นะคะ เขาบอกว่า You have invest wisely, have patience and wait for the harvest, review your progress and make plan for the next endeavor. เขาบอกว่า คุณ ในเรื่องของการเงินเนี่ย บางคนน่าจะวางแผนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเงินมาบ้างแล้วแหละทีนี้เนี่ย ขอโทษ โอ้ยขอโทษทำไมมันไม่ล็อก ที่รัก โอเค ทีนี้เนี่ยนะ ขอโทษขอโทษขอโทษที่รัก ในเรื่องของการเงินเนี่ยบางคนน่าจะวางแผนเกี่ยวกับการ ทำมาหากินหรือวางแผนที่จะขยับขยายหรือทำให้เงินมันงอกเงยเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันโดยเฉพาะการดิวกับ ต่างประเทศที่เป็นต่างประเทศทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวและได้ติดต่อประสานงานเหมือนกันนะคะซึ่งพี่มองว่าปลายปีนี้น่าจะได้ข่าวแล้วก็ได้เริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวหรือกับการเงินแล้วแหละเขาบอกว่าอันนี้ให้อดทนนิดนึงนะเดี๋ยวมันใกล้จะถึงเวลาแล้วที่มันจะเติบโตนะคะแล้วก็พัฒนาไปได้นะสำหรับการเงินของคุณนะคะอย่างที่พี่บอกพี่เตือนแล้วนะในเรื่องของการที่จะให้ใครยืมเงินก็ระมัดระวังนิดนึงนะที่รักอันนี้พี่ขอโทษเรื่องกล้องด้วยนะมันแพนขึ้นแพนลงเองนะคะที่รักขอโทษทีอันนี้ก็เป็นภาพรวมของไพ่นะคะประจำเดือนการงานการเงินนะคะประจำเดือนธันวาคมยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆหรือคอมเมนต์คุยกับพี่ได้นะคะที่รัก ก็เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะอย่าโกรธกันนะคะที่รักขอโทษขออภัยอย่างแรงนะคะยังไงก็เจอกันใหม่ในเดือนมกราคมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ